การมาเกิดในกายหยาบ พญามารจึงกันนักกันหนา ไม่ให้เกิด นี่เนาะ ท่านอยากเกิดตลอดเวลาไม่ใช่เอาวันที่10 ตุลา เพราะไม่ได้ดูฤกษ์ดูยาม แต่10 ตุลาเนี่ยเป็นวันที่ พระกมารมันเฉียด พระเฉียดจมูกมานิดหนึ่งจิ้ว
เออ
เอาอย่างนี้ตามทันไหม
ทา
จึงมาเกิด จริงๆแล้วเลือกเกิดได้บารมีอย่างนี้เนี่ย ทางไหนก็ได้ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ได้ จะได้ง่ายหน่อย นี่เนาะ ใครๆก็ฟังไปทั่วโลกทั้งสี่ แต่มันไม่เพราะมารไม่ใช่หมูเนี่ยนี่เนาะ มารคือ
มา
หมูคือ
หมู
นั่นแหละจ้ะ นี่นะ ก็การงาน แต่ในสุดการไม่อยู่
สา
โดยคิดอย่างนี้ว่า เมื่อเลิกเกิดไม่ได้ นะก็ให้รีบเกิด
สา
ตามทันไหม
ทา
เมื่อเลิกไม่ได้ก็ต้องรีบ รีบก็ ปึ๊ก10 ตุลานี่ไง
สา
ตามทันไหม
ทา
อย่างนี้ควรจะมาไหม
มา
เพราะเป็นวันแห่งชัยชนะ